มืออาชีพกันมากๆทุกท่านเลยนะคะทั้งหล่อและสวยสุดๆกันไปเลยค่ะ มาเลยค่ะมาเล
เอาแล้ว
ย โอ้โห สุดยอด นำขบวนกระทากรมาโดยเตตะวันค่ะ ดังค่ะ เจมี่และเอิร์ธค่ะ เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ และนี่คือ ว้าว และนี่คือขบวนของ Shadow Eagle นำขบวน
ด้วย
เอ็กและเกรซค่ะ
Everyone make some noise!
และต่อไปนะครับจะเป็นขบวนโชว์ความของ Lightning Cheetah ครับ ซึ่งก็จะมีโชกุนพวิน ปูน บิมบิม เอมี่ ปานปณิตา อา ลูกตาล ฟิล์ม จู วิว และพลอยพัฒน์ครับ
ขอดูมือสูงๆหน่อย
และนะฮะก็มีทีมนะฮะนี่คือขบวนพาเหรดนะครับ ขบวนถือธงต่างๆนะครับ
ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมา
เอโฟเอไซเซวิลเลียมเลโก้เจ้าหญิงคิมโฟกและก็
เสียงยาหมดเสียงยาหมด
ที่สำคัญค่ะทีมนักกีฬาของ Lightning Cheetah
มีทั้งแบดมินตันบาสเกตบอลและฟุตบอล
เสียงมาเรื่อยๆเสียงมาเรื่อยๆไอ้ฝั่งนี้เสียงเบาหรือเปล่า ได้ใครเชียร์ Lightning Cheetah ขอเสียงหน่อย ชูมือขึ้นมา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  ขอเสียงดังๆให้โฟร์ทเจมีไนน์และมุกวรณิต และ
ยังไงกันนะยังไงกัน มาเลยมาเลย
คู่นี้ไม่ห่างกันเลยนะคู่ที่สี่
ไม่ยอมจะไม่ยอมนี่นะ ไปคทากรควงไปควงไปอย่าหยุดควงเลยควงเลย นี่นะ
ไอ้แล้วก็หันหลังไป เอ้าโฟร์ทเดินมากอด แล้วเราอะปกติโฟร์ทไม่กอด แล้วก็เฮ้ยโฟร์ทกอดพี่ทำไม อ๋อพี่โทษทีนึกว่าเจมีไนน์แค่นั้นเอง เดี๋ยวก่อนเป็นไง ทีมคุณอะมีแบบนี้ไหม อยากให้ใครพูดดี เข้าตังเข้าตัง ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
เป็นยังไง
ผมบอกให้นะ
ครับ
ทีมพี่อะแค่ไม่มีผมมันก็แพ้แล้ว
ยอมก็ได้
ไม่ยอม ไม่ยอม ทีมผมมี เอิร์ธมิก
นี่แค่จับไมค์และแอมเท่านั้นนะ ยังต้องพูดอะไรอีกเหรอ พูดซะหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ประชันหน้ากับสีขาวแล้วไม่อยากจะเชื่อ แม้แต่เหงื่อยังไม่ออกเลย
คุณก็จิครับ ผมว่า